Welcome to TakeKpop จ้า วันนี้จะเล่าเรื่องสะโพกและสัดส่วนอันโค้งเว้าของนักแสดงสาวจอนจงซอ จุดให้เกิดชนวนเกิดข้อถกเถียงในงานบูซาน International Film Festival งานนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องดราม่าขึ้นเพราะโคเรียบูเจ้าเก่า ก็เป็นคนจุดชนวนอีกแล้ว ชาวเน็ตเนี่ยเกิดข้อสงสัยนะ ว่านี่เนี่ยมันคือธรรมชาติความสวยงามของเธอจริงหรือเปล่า นักแสดงสาวจอนจองซอ ก่อให้เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับสะโพกอันโค้งเว้าและสัดส่วนของตัวเธอเอง ซึ่งแน่นอนแหละนักแสดงสาวกำลังร่วมงานร่วมโปรเจกต์กับฮันโซฮีในโปรเจกต์ Y นั่นเอง ระหว่างการโปรโมทเนี่ยทั้งสองนักแสดงสาวได้เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน ซึ่งทั้งคู่เนี่ยดูสวยมาก แต่ว่าจอนจองซอเนี่ยกลับกลายเป็นประเด็นร้อนเพราะรูปร่างที่โค้งเว้าเกินจริงก็อย่างรูปที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละ เขาบอกว่าสะโพกของเธองดงามนะ เมื่อเข้ากับชุดเดรสสีขาวที่เข้ารูป แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับรูปของฮันโซฮีแล้ว เธอดูพลิ้วไหวกว่ามากๆ รูปร่างของนักแสดงสาวคนนี้กลายประเด็นร้อนอย่างไม่น่าแปลกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด เนื่องจากบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ โดยบอกว่านักแสดงสาวเนี่ยออกกำลังกาย บางคนก็ไม่เชื่อ หาว่าเธอเนี่ยเสริมหน้าอกหรือทำศัลยกรรมเพื่อสร้างหุ่นนี้ขึ้นมา เอาเป็นว่าหุ่นของเธอถ้าดูจากรูปภาพ หุ่นของเธอนั้นสวยจริงๆค่ะ ดูยังไงก็สวยแต่มันก็เกิดดราม่าขึ้น เพราะชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยมีส่วนที่ไม่เชื่อและส่วนที่เชื่อ ส่วนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็พุ่งเป้าไปว่า เธอทำศัลยกรรมต่างๆ ตามร่างกายของเธอ เพื่อให้เธอออกมาดูดีที่สุด บางคนก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมชาติและไม่สมจริงเลย ส่วนบางคนที่เชื่อว่าหุ่นของเธอดีงามอย่างนี้อยู่แล้วแต่แรก ก็ออกมาพูดเช่นกันว่า หุ่นแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จากการที่เธอออกกำลังกาย และดูแลตัวเองนั่นเอง หุ่นของเธอก็เลยออกมาดีสวยแบบนี้ เอาเป็นว่าความเห็นก็แตกเป็นสองขั้วสำหรับชาวเนติเซนเกาหลี และทุกคนที่เข้ามาดูช่องแอดล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง คิดว่าหุ่นของเธอนั้นสวยจากธรรมชาติ หรือว่าเธอทำศัลยกรรมจริง ๆ อย่างที่ชาวเนติเซนกล่าวหา โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยแอดก็ไม่กล้าออกความเห็นเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าดูเปล่าๆด้วยสายตาเนี่ยแอดก็รู้สึกว่าหุ่นของเธอมีความสวยงาม ดูจากรูปเธอก็สวยดี เพราะฉะนั้นแอดไม่ขอออกความเห็นใดๆแล้วกันค่ะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของชาวเนติเซนเกาหลีเข้าไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ถ้าชอบคลิปของแอด ที่นี่คือ TakeKpop ค่ะ